ຕົວเองเป็นแบบ โอ๊ย จั่งใดสิสอน เอ้า เสื้อหนูย้านว่ามันคือหลุด บ่แม่นเด้อ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นวาวทางหลังเด้ มัน นี่หนูสิให้เบิ่งหน่อยๆ เด้อนี่ โอ๊ย สบายดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบกับช่อง PANY Channel <laughs> คือเก่าแล้วล่ะจ้า มื้อนี้มาพร้อมตำบักกล้วยทะนีเด้ นี่เห็นบ่ เผ็ดบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย มีผักกับพร้อม มีผักกับ มีผักกับพร้อม เขาเจ้าว่ากินตำบักกล้วยนี่ คันบ่จาม เป็นปอบ แม่นแท้บ่ หนูสิลองซิมคำหนึ่งเด้อว่าหนูสิจามหรือบ่จาม คันบ่จามหั้นเป็นปอบ แต่คันจามหั้นเป็นคนธรรมดา เพิ่นว่า หนูก็สิลองจักคำจักใดก่อน ก็เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เผ็ด เผ็ด พวกพี่ว่า จานส่ำนี้ ราคา 30,000 กีบ แพงบ่ 30,000 กีบเด้นี่ มื้อนี้หนูสิมาเว้า มื้อนี้หนูสิมาเว้าเรื่อง มีหลายๆ คนถาม มีอัน อ้ายๆ เอื้อยๆ ถามว่า ปานี เว้าเรื่องอันหน้าเวียกสู่ฟังแหน่ ว่าน้องปานีเฮ็ดเวียกอิหยัง เฮ็ดอาชีพอิหยัง เว้าสู่อ้ายฟังแหน่ น้องเห็นแต่อ้ายปานีอัน มานั่ง <coughs> เว้าอันนั่นเว้านี่ซื่อๆ แต่บ่เห็นน้องปานีเฮ็ดเวียกจั่งซี้หั้นนะ หนูก็เลย โอ๊ย สิมาว่าสู่ฟังเด้ บัดทีนี้ว่าหนูเฮ็ดอิหยัง <laughs> อย่าสุตกใจเด้อ คันหนูบอกนะ มันเป็นอิหยังที่แบบว่า หยอกๆ คือมีหลายคนแล้วแหละเนาะ ที่เพิ่นถาม แบบเพิ่นก็ถามหลายเทื่อแล้วแหละ หนูเห็นเพิ่นถามหลายเทื่อ แบบอ้ายๆ เอื้อยๆ อันบางคนเพิ่นก็ถาม เออ น้องปานีเฮ็ดอิหยังวะ น้องปานีบอกอ้ายแหน่ว่าน้องเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดเวียกอิหยัง อิหยังซี้นะ หนูก็เลยสิบอกว่า หนูหั้นไปเฮ็ดเวียกอิสระ เฮ็ดเวียกอิสระของตัวเองเลย แต่กี้หั้นเคยเฮ็ดเวียกอยู่บริษัท คือหนูเคยว่า เคยเฮ็ดเวียกอยู่บริษัท โอ้ย <laughs> เฮ็ดเวียกอยู่บริษัท แล้วหนูออกมาเพราะว่ามันบ่ได้เป็นหยังใด หนูออกเองตอนนั้นน่ะ หนูออกเอง แบบว่าเฮาเฮ็ดเวียกบ่อนเก่าแล้วเฮารู้สึก เฮา อิหยังเกาะ เขาเจ้าเอิ้นว่า ເຮົາຄົ້ນພົບຕົວເອງບໍ ເຂົາเจ้าว่า เฮาค้นพบตัวเองว่าเฮาหั้นแบบว่าเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนเก่าแล้วมันน่าเบื่อ เฮาเองนะเบื่อแล้วมันคิดหยังก็บ่ออก แบบว่าก็เลยอยากรู้ว่า เอ้ย ตัวเองนี่มักเวียกอิหยังวะ ที่จริงแล้วมักเวียกอิสระที่เป็นเจ้านายตัวเองหั้นนะ นั่นแหละ เริ่มแรกเลยหนูก็เลยมาลองขายเครื่อง มาลองขายเครื่องออนไลน์ ตอนนี้หนูก็ยังขายอยู่ หนูก็ขายเครื่องออนไลน์ หนูก็ขายของทั่วไป มีแบบว่า หนูขายเครื่องออนไลน์บ่ได้จำกัดว่าเป็นอันใดอันหนึ่ง แต่ว่าหนูขายทุกอย่างเลย หนูขายทุกอย่าง เพราะว่าแล้วสองมาหนูก็สั่งเครื่องให้ลูกค้า เพราะว่าหนูหาสั่งเครื่องมาจากจีน ละหนูสั่งให้ตัวเองแหน่ สั่งขายเองแหน่ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าต้องการอยากซื้ออยากอิหยังหั้นนะ หนูก็สั่งให้เขาเจ้า หนูสั่งเครื่องมาจากจีน แล้วก็หนูก็รับแต่งรูปให้แม่ค้าออนไลน์ หรือว่ารับแต่งรูปให้ เขาเจ้าเอิ้นหยัง บ่แม่นแม่ค้าออนไลน์ แบบคนทั่วไปอิหยังหั้นนะ หนูรับแต่งรูป จั่งใดสิว่าแต่งรูปแบบใดแม่นบ่ หนูรับแต่งรูปแบบว่าหลักๆเลยก็จะเป็นรูปสินค้า รูปสินค้าขายเครื่องอิหยังหั้นนะ หนูรับเฮ็ดเบิดแหละ แบบอิหยังก็แต่งรูปเลขบัญชี แต่งรูปแบบว่าเป็นแบบโลโก้เปิดร้านนู่นนี่นั่นนะ เฮ็ดเบิด หนูรับแต่งเบิด อุ๊ย เฮาก็บ่อยากเว้าเด้ เฮาเฮ็ดหลายอันอยู่เด้นี่ <laughs> รับแต่งรูป แล้วก็อิหยังวะ รับแต่งรูป แล้วก็อันอื่นก็แม่นลิ้นแอปต่างๆ แล้วก็เฮาก็ต่างรับรีวิวนำ มันก็ได้รับรีวิวนำ แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้แหละเสริม นั่นแหละ แล้วก็สิ่งใหม่ๆมา กำลังสิมาอีกสิ่งหนึ่ง มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่กำลังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวให้มันแบบว่าให้มันเสร็จสมบูรณ์ ให้มันแบบว่าโอเคก่อน แล้วหนูสิบอกว่าสิ่งนั้นแม่นหยัง คือหนูตื่นเต้นนำมันแฮง แล้วหนูก็ตั้งใจเฮ็ดแฮง แต่โตนี้นะหนูบ่อยากเว้าไว้ก่อน แบบว่าหนูอยากให้มันโอเคก่อน แล้วหนูจึงสิบอกว่า เอ้ย สิ่งอันนี้นะ หนูเฮ็ดมา หนูโคตรตั้งใจเลย อิหยังซี้นะ จักหน่อยสิเฮ็ดแล้วมันเป็นบ่ได้คือเว้า แล้วหนูสิแบบนอย หนูสิน้อยใจอิหยังซี้นะ นั่นแหละ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูเฮ็ดอยู่นี่ หนูฝากแด่เด้อจ้า <laughs> ฝากแด่เด้อจ้า แล้วบัดนี้เนาะ อิหยังเกาะ แล้วอันอ้ายๆเพิ่นถามว่า อิหยังเกาะ เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส อยู่บ่อนอื่นบ่ อยู่อิหยังเกาะ สามเหลี่ยมทองคำบ่ อิหยังนั้น หนูยังบ่เคยไปเทื่อ ยังบ่เคยไปเทื่อ ยังบ่ได้คิดหั้นนะ เพราะว่าคือว่าแหละ หนูยังมีเวียกหนูอยู่ แล้วกะอิหยังอีกวะ เว้าอยู่นี่ได้บ่ <laughs> หนูเว้าบ่ได้เด้อยู่นี่นะมีอันหนึ่งที่หนูเฮ็ดอยู่หนูเว้าบ่ได้เด้ อยากรู้บ่ <laughs> อยากรู้แล้วบอกเด้อน้องปานีบอกอ้ายแหน่สิบอกอ้ายแหน่คอมเมนต์บอกอ้ายแหน่บอกอ้ายแหน่แลกกันแลกกันกับอยากบอกก็คือ แลกกันก็คือ support เป็นกำลังใจให้หนูก็พอ เด้อจ้ะเด้อเออนั่นล่ะหนูบ่อยากเว้าหลายแบบว่ามีแต่ส่ำนี้แหละหนูก็เฮ็ดส่ำนี้น้อยๆพี่หนูเพราะว่าเราก็เฮ็ดไปนำเรียนรู้ไปนำหนูก็บ่ได้มีประสบการณ์อิหยังหนูก็บ่ได้เก่งบ่ได้หยังหั้นนะหนูก็อู้ล้มลุกคลุกคลานซั่วว่าสิแบบว่าซั่วว่าสิเป็นช่างเครื่องซั่วว่าสิเป็นแต่งรูป ซั่วว่าสิเป็นอันเป็นนั่นเป็นนี่นะโอ้แบบว่า ถูกใจผิดใจนั่งโศกนั่งเศร้านั่งร้องนั่งไห้อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ ก็ซั่วสิเป็นเดะมันก็บ่ได้ยากเดะออกมาเฮ็ดเวียกให้ตัวเองนี่มันอู้มัน ถามว่าเป็นลูกน้องกับเจ้ากับมาเฮ็ดเองเนี่ยมันยากมันต่างกันบ่นี่ต่างเดะหนูว่าโคตรต่างเลย มันต่างอยู่ที่บ่อนว่าเด้อ มันต่างอยู่ที่ว่า ถ้าเราเฮ็ดเวียกให้กับเจ้าเนาะ ถ้าเราเฮ็ดเวียกให้กับเจ้านี่เรามีโมงเรามียาม แล้วเราก็มีขีดจำกัดว่าเออแบบคือโมงนี้โมงนี้เจ้าต้องเฮ็ดให้ข้อยมันแล้วโมงนี้เข้าเวียกโมงนี้เจ้าต้องเฮ็ดให้มันแล้วเด้อเจ้าต้องส่งข้อยโมงนี้เด้อแม่นบ่เออแล้วมันก็มีมื้อพักเนาะแต่เฮ็ดเวียกให้ตัวเองบัดนี้ เป็นนายตัวเองนี่ก็คือ มันแบบว่าคันใจบ่แบบว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังวะ คันใจบ่อันนั้นพอหั้นนะมันจะแบบ มันจะช้าคือเขาเจ้าว่าคือเราเฮ็ดเวียกให้ตัวเองนี่ตื่นก็สวย อยากเฮ็ดยามใดก็เฮ็ด แล้วก็อันแบบว่า อยากพักมื้อใดก็ได้อิหยังจั่งซี้หั้นนะแม่นคันเว้าเรื่อง แบบว่าข้อดีของมันก็คือมันสบายบ่อนที่ว่าเออเราบ่ได้แบบเฮ็ดแข่งกับเวลาเพื่อจะส่งกับไผ แล้วเราก็บ่ได้แบบว่ากดดันตัวเองอิหยังหั้นนะ แบบว่า เราบ่ได้กดดันตัวเองแล้วเราก็แบบว่า เออมันก็สบายใจหั้นแหละเราเฮ็ดให้ตัวเองแบบสมมุติว่ามื้อนี้เฮ็ดบ่ได้อย่างน้อยเรายังมาปลอบใจตัวเองว่าเออมื้อนี้เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็เฮ็ดได้เองแหละมันบ่มีคนมาฮ้ายเรา จั่งซี้หั้นนะเออมันบ่มีคนมาฮ้ายเรา เพราะว่ามันเป็นของเราเองเดะ แล้วบัดนี้อันอิหยังเกาะ แล้วข้อเสียของมันก็คือหนูว่าแหละถ้าขี้คร้านน่ะเป็นนายตัวเองบ่ได้แบบได้อยู่แต่มันสิได้แบบ ช้าแรงยากแรงมันสิบ่มีระเบียบเพราะว่าเอ้ยแล้วจั่งเฮ็ดเพราะว่าบ่มีไผฮ้ายเราเดะแม่นบ่ แล้วจั่งเฮ็ดดอก โอ๊ย แล้วจึงเอาให้กับเจ้าดอกซี้นะเออนั่นแหละเพราะว่าที่ผ่านมาหนูเป็นเดะ <laughs> คือหนูที่ผ่านมานะหนูโคตรหนูสิเว้าข้อเสียของหนูบ่แม่นข้อเสียดอกบทเรียนซะเออเป็นบทเรียนซะคือเขาเจ้ามาจ้างแต่งรูปนี่นะ พี่ๆเอ้ยหนูสิว่าสู่ฟังคือเขาเจ้ามาจ้างหนูแต่งรูปเนาะเอออันดิวกับเขาเจ้าแล้วเบิดละว่าเออมื้อส่งมื้อนั้นมื้อนี้นะค้านน่ะไปประมาทในความแบบเป็นของตัวเองหั้นนะ คือคิดว่าโอ้กูนี่แต่งเป็นละกูแต่งรูปเป็นละกู ແບບນັດເຂົາເຈົ້າ 5 ມື້ເນາະ ມື້ທີ 3 ຈຶ່ງເຮັດ ມື້ທີ 3 ມື້ທີ 4 ຈຶ່ງເຮັດ ມື້ທີ 5 ສົ່ງເຂົາເຈົ້າຊີ້ນະ ມື້ທີ 3 ມື້ທີ 4 ຈຶ່ງເຮັດກໍໄດ້. ບັດນີ້ ບັດຮອດມື້ທີ 3 ທີ 4 ເຮັດ ຫ້ວຍ ຄິດບໍ່ອອກ ຄິດງານກໍບໍ່ອອກ ກົດດັນຕົວເອງແລ້ວເດ້ບັດນີ້ ຄິດກໍບໍ່ອອກເດ້ ໂອ້ ກູຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກູຊິແຕ່ງແບບໃດເນາະ ກູຊິໃສ່ສີຈັ່ງໃດໃຫ້ມັນງາມເນາະ ກູຊິແຕ່ງແບບມຸມໃດມຸມໃດ ຖ່າຍແບບໃດແບບໃດເນາະ ມັນຈຶ່ງຊິຖືກໃຈເຂົາເຈົ້າເນາະ ຊີ້ໃດ໋. ບັດນີ້ນະ ເອົາໄປເອົາມາບໍ່ແລ້ວ ກາຍມື້ຊ້ຳ ນັດເຂົາ 5 ມື້ ເກືອບ 6 ກັບ 7 ມື້ຈຶ່ງສົ່ງເຂົາ. ແລ້ວກໍແບບວ່າ ເຂົາກໍວ່າ ເຂົາກໍນຳວຽກຕົວເອງກໍ ເອີຍ ອັນນັ້ນນັ້ນນີ້ນີ້ຫຍັງໄປຈັ່ງຊີ້ນະ. ອູ້ ມັນບໍ່ດີເດີ ອັນນີ້ເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າມັນບໍ່ດີ ຫ້າມເຮັດຄືໜູເດັດຂາດ. ອັນນີ້ໜູແບບວ່າ ໜູວ່າສູ່ຟັງ ອັນນີ້ວ່າສູ່ກັນຟັງ ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍແບບເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຫຍັງເກາະ ປະໝາດຫັ້ນນະ ຫຼັກໆກໍຄືປະໝາດນັ້ນແຫຼະ ເຮັດເປັນແລ້ວກໍປະໝາດ ຄິດວ່າ ເອີຍ ງ່າຍໆ ກູເຮັດເປັນແລ້ວງ່າຍໆ ມື້ສຸດທ້າຍກູເຮັດສົ່ງກໍໄດ້ຫັ້ນນະ. ທີ່ຈິງ ວຽກອັນຜູ້ໃດເຮັດວຽກທີ່ແບບວ່າກ່ຽວກັບການອັນແຕ່ງຮູບ ກ່ຽວກັບອັນອອກແບບຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ໜູໝັ້ນໃຈວ່າມັນແບບ ມັນຕ້ອງໃຊ້ສະມາທິ ມັນຕ້ອງໃຊ້ສະມາທິ ມັນຕ້ອງມີຈິນຕະນາການເດີຈຶ່ງເຮັດໄດ້. ແຕ່ໜູນີ້ນະ ຈັກໜ້ອຍທຸກຄົນຊິຄິດວ່າ ໜູເຮັດເປັນໃຫຍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນເດ້. ໜູຮັບເອງ ໜູຮັບເອງ ແລ້ວໜູຮັບນ້ອຍໆໜຶ່ງດອກຂອງໜູນະ ນ້ອຍໆ ແລ້ວໜູກໍແບບວ່າ ໜູຫັ້ນນະ ຮັບແຕ່ນີ້ ໜູນີ້ແບບ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ໜູຍັງບໍ່ເກັ່ງພໍ ໜູຮູ້ສຶກວ່າໜູຍັງບໍ່ເກັ່ງພໍກັບການທີ່ຈະແບບວ່າ ອີ່ຫຍັງວະ ແຕ່ງຮູບໃຫ້ມັນແບບວ່າອອກມາງາມ ເພາະວ່າທຸກເທື່ອທີ່ຮູ້ວ່າຕົວເອງຊິໄດ້ແຕ່ງຮູບ ຫຼືຊິໄດ້ລົງສີລົງຫຍັງຫັ້ນນະ ຈິນຕະນາການໜູມັນໂຄດບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໜູບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນນຳຫຍັງ ຜູ້ໃດຮູ້ນະຊ່ວຍແນະນຳແດ່ເດີ. ເວົ້າມາແລ້ວກໍຊິໃຫ້ແນະນຳກ່ອນ ເພາະວ່າຄັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ນ້ອຍໆກໍຕາມໜູນະ ຄັນເປັນຂອງຕົວເອງຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ຄິດຍາກເລີຍເດ້ ຮູ້ສຶກວ່າຄັນເປັນຂອງຕົວເອງ ໃສ່ສີໄປແປັບດຽວ ມັກລະ. ແຕ່ຖ້າເປັນຂອງຄົນອື່ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນນຳຕົວເອງແບບວ່າ ຄິດກົດດັນຕົວເອງວ່າ ຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປະທັບໃຈ ຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແບບຍ້ອງວ່າງາມ ຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຕິດໃຈນຳຕົວເອງບໍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບໃສ່ສີນີ້ກໍບໍ່ງາມ ໃສ່ສີນັ້ນກໍບໍ່ງາມ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຖືກໃຈຕົວເອງຈັກເທື່ອຫັ້ນນະ. ບັດໄປຖາມແບບ ບາງເທື່ອເຮົາຖາມຄົນນັ້ນ ຄົນໃກ້ໂຕເຮົາ ຫຼືວ່າໝູ່ຄູ່ເຮົາ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງວ່າ ກູແບບເຮັດແບບນີ້ງາມແລ້ວຫວາ ໄດ້ລະບໍ່ ແບບເປັນຕາເບິ່ງແລ້ວບໍ່ ຜ່ານແລ້ວບໍ່. ຂະໜາດໝູ່ເວົ້າວ່າ ມັນໄດ້ແລ້ວ ມັນໂອເຄແລ້ວ ມັນເບິ່ງໄດ້ແລ້ວ ອຸ້ຍ ມັນພໍດີງາມແລ້ວ ມັນເຂົ້າກັນແລ້ວນະ ຕົວເອງພັດກັບມາແບບ ກັບມາເບິ່ງເອງແລ້ວແບບ ອູ້ ມັນໄດ້ບໍ່ວາ ແບບຢ້ານໝູ່ເວົ້າປອບໃຈຕົວເອງຫຍັງຊີ້ນະ. ໜູຫັ້ນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ໜູເລີຍແບບ ອູ້ ແບບບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍວ່າແບບ <laughs> ຕົວເອງເປັນແບບ ໂອ້ຍ ອຸ້ຍ ມັນຄືມັນຮູ້ດີແທ້.
<laughs> จั่งใดสิสอน เอ้า เสื้อหนูย้านว่ามันคือหลุด บ่แม่นเด้อ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นวาวทางหลังเด้ มัน นี่หนูสิให้เบิ่งหน่อยๆ เด้อนี่ เห็นบ่ ที่จริงมันเป็นแบบนี้เด้อ เห็นบ่ นี่ มันก็เลยเป็นหลุดๆ <laughs> ละ นี่แหละ หนูก็เฮ็ดแต่ส่ำนี้แหละจ้า หนูก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แต่ว่าก็อยากเรียนรู้ อยากเรียนเฮ็ดอันใหม่ๆ อยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่าอันสิมีเวลาพอสิเฮ็ดได้หลายส่ำใด แล้วก็ตัวเองก็สิเฮ็ดได้บ่หั้นนะ อยาก ตอนนี้หั้นคิดอยาก ความเสริมหั้นแม่นอยากรับถ่ายรูปสินค้า ในความคิดของหนูหั้นนะ อยากรับถ่ายรูปสินค้า แล้วก็อยาก อุ๊ย อยากเฮ็ดหลายอันหั้นแหละเนาะ คันเว้าเรื่องอยากเฮ็ดแล้วก็คือว่าหั้นแหละ ก็ตามความเหมาะสม ตามแฮงที่มี แต่ว่าตอนนี้บ่มีเลย เหลือส่ำนี้ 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 คนอื่นเฮ็ดธุรกิจเขาเจ้าได้ส่ำนี้ส่ำนี้บ่ บัดหนูเฮ็ดหนูก็ได้ส่ำนี้ ส่ำนี้ ส่ำนี้ เอ้า แปลกบ่ล่ะ คนอื่นกว้างขึ้น กว้างขึ้น เฮาแคบลง แคบลง อ๋อ ตายแล้ว นั่นแหละจ้า หนูก็เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ งานน้อยๆ ของหนู พอเอาตัวรอดไปแต่ละมื้อแต่ละวันนี่แหละจ้า พอได้ซื้อขนมข้าวหอมกินนั่นแหละเนาะ เว้ามาแล้วก็ฝากสงสารหนูแหน่เด้อจ้าเด้อ เอาละจ้า มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าหนูจะเว้าหยัง หนูจะเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามไว้คือเก่า สำหรับมื้อนี้หนูก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.